มันแหกนี่มันหนัก
อายสายพิษ
บังคับ หนัก
ความหักของ มึงกับกู
ความหามึงกับกู
มันจบเพียงสำนี้
มันจบลงเพียงสำนี
กูอยู่กับมึงมาหลายผ่าหลายปีกับกูไม่หยังขึ้น
ว่ายว่าย
กูอยู่น้ำมึงหลายป่าหลายปี
กูเบื่อความทุกข์ความยากของมึง
กูเบื่อ น้องอยากกินบ่ได้
เป็นยังไง
อ่า
ฮะ
โอ้ยแม่สร้างมึงคุ้มเหตุเจ๊งน้องบักหา
ยัง
กูเบื่อความทุกข์ความอยากของมึง
มึงเอ้ย อ่ากูบังคับ
นับไปนี่ไปต้นไปมึงกับกูจบกัน
เอาสนิทต่อไป
โอ้ยบักหามึงเลย
มึงกับกูชอบกัน
บ่ต้องไปเตะไปน้ำกูอีก เอา
เสีย
อ๋อ มึงบ่ต้องไปน้ำกูอีก
ต้องมึงก็ตั้งโพดตั้งโพดอีนี่เนาะเว้ย
มันใส่พิษมันนางโง่แค่ปลายประกาศตัวนี้มันก็สะใจกูแล้ว เต้า
ยัง
มึงต้องพังคำสั่งกูบัน
เฮ็ดอะไร
เอาน้องมึงนี่ เข้าไปไว้ในเฮือนในชาติ
เอาน้องไปไป
เฮือนหลังนี่ บ้านหลังนี่เป็นบ้านกูกูหยุดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นบ้านเจ้า
เออ
เฮียนเจ้าบ่เด้
เฮือนกูนี่
ขอโทษเด้อนี่บ่แม่นเฮียนเจ้านี่เป็นหาดบ่รับเรื่องเด้อที่บอก
ห้ามึง กูมาตอนเบียดกูดังอยู่พุ่นกูก็สมมุติหาดพอรับไปเฮือนกูแล้ว
โอ้ แม่นบ่
เออ
ขอโทษ ไปลาไป
เอาไป
น่ะโอ้โอ้เจ็บเจ็บขนมไปให้กูก่อน
ห่วย กูแต่ละวานขนมก็มา ถ้าละวานก่อนหินนี่กูปบก่อนหมู
นั่น ให้หลานกู
เออไป
ไปลา
เอาไป
เออเดี๋ยวดีกูเอาทองกูเขาเดี๋ยว
เตาเตา
หา
เตา มึงอย่าให้น้องมึงบวกมึงสับเด้อ
ว่าว่าทำมึงเตะเมื่อน้องกูหาสแตมึงกี่ชั้นสันมึงได้
เอ้ กูสิบอกมึง
ฮะ
กูสิมีรางวัลให้มึงดอก
มีรางวัล
กูสิพามึงไปนี่
ไปใส่
โอ้ยนี่ป่าไผ่นี่มีแต่ผู้สาวอ้ออ้ออ้อกูสิพามึงไปเลี้ยงตัว
ไปป่าไผ่
ป่าเต่า
บักคาเนี่ย
กูเบิ่งมึง มึงเบิ่งปินมาดูเต่า
ฮะ
เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือ
อยู่ใส่
ก็คือนาเดชน์
อยู่ใส่เอา
เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือดาราเต่า
หาขึ้นแล้วล่ะ
เออ
โอ้ยบักขักมึงเอ้ยกูแอบบ่เคยยอม เออเจ้า
เต่า
อาบ่
เพื่อมึงอยู่
ฮะ
โอ้ย ເບິ່ງເບິ່ງທາງຫຼັງບັດຄືຈານບຸນຄຳສຸກຈະເລີນ
บุญคำบ่เนี่ยเฮ้ย ที่แล้ว หัวหน้าบุญคำได้เลย
ບໍ່
เออ
ຄຳເອົາຈັ່ງຊີ້
เอาจากไหน
ຕອນນີ້ມຶງໄປຍາມນ້ອງມຶງເດີ້
อ่า
ດຽວກູສິມີລາງວັນໃຫ້ມຶງຢ່າງງາມໆເລີຍເຕົ້າ
นี่ไม่ยังนะเราบ้านฮะ
ໂອ້ຍ ເງິນຫ້າລ້ານກັບເມຍນ້ອຍສອງຄົນ
เมียน้อยสองคน
ເອີ
โอ้แค่แน่เว้ยประเดี๋ยวกูจะได้เมียนะกูบอกคักเลยเนี่ยงามก็ได้กี่ลายเฮ้
ໂອ້ ຮະ
งามอยู่บ่
ງາມງາມ
ซื้อจะได้เมียข่อย
ຊື້ອີຫຍາກັບອີໂອງ
อียังไงโอ
ເອີ
บ่หาบ่เป็นอีแดงอีจุกอยู่แล้ว อย่าดิไปก็เลย
ເອີ
โอ้ยบักขา
ໄປ ເລີຍບ້ານ
บักขาดิบ่มีปัญญาโอ้ยบักขาตำปัดบักขาตำปอดมึงเอ้ย โอ้ย
ສົມໃຈບັກສາຍ
เฮ้ยยังวะ มึงไปยัง จะเป็นยัง
ໂອ້ຫົວຊື່
หัวจะเชื่อ
ໆກູຕົກໃຈຫາງເລີຍ
โอ้ยขามึงเอ้ย
ກູເດີ
เออก็เป็น
กูว่าไม่เสียเรียนมาเตะกูว่าคักแล้วนี่
เออ สง
ไม่ยังเท่า
บักขาดิเป็นบ้าเลยเด้อ่า
ໂອ້ໂອ້ຂໍເພງຍັງບໍ່ໄດ້ພອນດົນແລ້ວ ຊະນີ້ສົງໄສອອກຂຶ້ນເລີຍຊະຍັງເຕັ້ນເລີຍຢູ່ ເພງຫຍັງເລີຍ ໂອເຄໂອເຄເອົາຈານດົນຕີເອົາໃຫ້ເພິ່ນແນ່.